ถ้าคุณมีผมหยิกที่พันกันเป็นก้อนแบบนี้ พยายามอย่าดึงนะคะ เพราะว่ายิ่งดึงเนี่ยผมคุณจะยิ่งฉีกขาด ให้หาเซรั่มนะคะที่เป็นส่วนผสมของน้ำมันธรรมชาตินะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยใช้แบบที่ไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนจะดีมากเลย เพราะว่าเจ้าตัวซิลิโคนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เกิดการสะสมบนเส้นผมนะคะ หลังจากที่สาใส่เซรั่มลงไปในเส้นผมเสร็จแล้วเนี่ยสาก็จะค่อยๆใช้มือนะคะคลี่ผมที่มันพันกันออก เซรั่มที่ดีเนี่ยไม่ต้องใช้เยอะใช้แค่ 1-2 หยดแค่นั้นก็พอ แล้วก็ไม่เหนียวไม่มันไม่เหนอะหนะด้วย โดยเฉพาะสภาพอากาศบ้านเราอย่าไปใช้เซรั่มที่มันลงผมแล้วมันเหนอะหนะ นี่เห็นไหมที่มันพันกันเป็นก้อนเมื่อกี้นี้นะคะ มันก็ออกมาได้เป็นแบบนี้แหละ มันยังเหลือปมเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาพยายามแกะปมออกกัน สุดท้ายมันจะเหลืออยู่ แค่นี้จากก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มันจะเหลืออยู่แค่นี้แหละ ย้ำอีกครั้งนะคะ อย่าดึง เพราะดึงผมมันจะยิ่งฉีกขาด ให้ใช้กรรไกรตัดแทน ไหมแค่นี้ก็จบปัญหาผมพันกันแล้วค่ะ พยายามหาเซรั่มที่ออกแบบมาสำหรับคนผมหยิกนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเซรั่มสำหรับคนผมหยิกเนี่ยจะไม่ใส่ซิลิโคน ซิลิโคนยิ่งถ้าคุณใช้ไปในระยะเวลานานๆ มันยิ่งสะสมอยู่บนเส้นผมของคุณ และจะยิ่งทำให้ผมของคุณเนี่ยยิ่งลีบแบน และที่สำคัญเวลาที่คุณจะบำรุงผมเนี่ยสารบำรุงผมทั้งหมดมันจะไม่เข้าไปในผมค่ะ เพราะว่าไปเจอซิลิโคนเคลือบอยู่ สนใจอยากใช้เซรั่มที่ออกแบบมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ